สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนถังไนโตรเจนนะครับของปั๊มน้ำ mitsubishi รุ่นถังเหลี่ยมนะจะเป็นรุ่น AL 100นะครับ ผมทำคลิปคราวที่แล้วไปแล้วว่าผมซื้อตัว Copy นะครับตัว ของเทียบไปมันตกอันละประมาณไม่ถึง200บาท แล้วก็ใช้งานมาประมาณ2ปีนะครับโอเคแล้วเราเจอปัญหา วันนี้เราก็เลยไปซื้อตัว ไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่าแต่เป็นแบบไนโตรเจนของ mitsubishi เลยนะครับไม่มีโลโก้ mitsubishi แต่ว่า เป็นไนโตรเจนที่แบบเหมือนกับโรงงานผลิตมานะครับเดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการเปลี่ยนกันแล้วไปดูปัญหากัน
ผมเคยทำคลิปเป็นแบบลมนะครับผ่านมาประมาณ2ปีเติมลมทุกประมาณ6เดือนนะครับเติมลมก็ไม่มีอะไรเนี่ยเอาที่สูบมาแล้วก็เสียบสายแล้วก็ปั๊มไปที่2แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่า พอผ่านไป2ปีโอเคเราเจอปัญหาใหม่ก็คือสนิมแล้วก็ผมก็เลยสั่งอันนี้เป็นสั่งเป็นไนโตรเจนของมิตซูมานะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกันก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยผมแกะมาเขาบอกว่าเป็นของมิตซูนะแต่ว่า ตรงข้างบนนะครับมันไม่ได้มีจุกเติมลม นะแล้วก็ข้างล่างเป็นพลาสติกนี่นะเขาบอกว่า don't open cap and screw นะครับห้ามไขตรงนี้นะแล้วก็ มีแก๊สอยู่ที่ 0.2 นะครับ นะแล้วก็มีล็อตนะครับข้างในเป็นไนโตรเจน อันนี้เป็น ลมธรรมดาที่ผมสูบลมทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู ก่อนอื่นผมตัดไฟปั๊มแล้วนะแล้วก็ปิดวาล์วนะครับปิดทั้งเข้าและออก ผมปลดตัวนี้นะ เนี่ย โอเค บาร์ตกเหลือ0นะครับก่อนถอดนะก็กดไล่ลมมันออกก่อน นะครับเนี่ยมันมีปุ่มจุ่มไล่ลงแล้วก็หมุนซ้ายง่ายๆเลย เนี่ยนะครับ อันเนี้ยของเก่าเนี่ยที่ผมรีวิวไปใช้มาประมาณ2ปีมันถูกมากตัวนี้นะครับ800ถึง900ตัวเนี้ย200ได้ผมลงลิงก์ไว้ทั้ง2ตัวเลยนะ ไปเลือกดูได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เรามาดูกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเทให้ดู มันจะมีน้ำค้างอยู่ข้างในนะครับแล้วมันมีสนิม นะครับโอเคสนิมอย่างนี้เฉยๆไม่เป็นไรแต่มันมีสนิมในน้ำด้วย นะครับ มันไม่ใช่สนิมแค่หัวน็อตมัน แปลว่าในถังเนี่ย มันมีจุดสัมผัสกับสนิม เดี๋ยวผมถ่ายออกให้หมดเดี๋ยวดูน้ำ เห็นไหมครับว่าน้ำมีสีน้ำตาลไม่มีอะไรครับผมทำให้ดูทั้ง2รุ่นเลยรุ่นนี้ผมบอกแล้วว่าแค่สูบลมก็เอาที่สูบลมเนี่ยเติมเข้าไปตอนที่ ลมมันหมดนี่นะของเก่าก็คือข้างบนมันจะมีที่สูบลมนะครับตัวนี้แล้วก็จุกปิดเห็นไหมฮะ โอเคอันนี้จุกปิดนะแล้วก็ เนี่ยเห็นคราบกระเด็นของน้ำไหมฮะ กระเด็นแล้วก็มีสนิมอยู่ข้างใน อันนี้เป็นตัวที่มันเป็นไนโตรเจนมันจะเป็นพลาสติกมา ฮะอันนี้คือพลาสติกกับเหล็ก เทียบกันนี่เห็นเลยนะครับอันนี้ไม่มีข้อมูลนะ ของเก่าไม่มีข้อมูลของใหม่มีข้อมูลนะครับ โอเคคราวนี้มาดูที่พื้นกันก่อนใส่ตัวใหม่ เนี่ยครับอันนี้เป็นสนิมที่ออกมาจาก น้ำนะเนี่ยดูนะเป็นสนิมนะ ที่อยู่ที่พื้น วาล์วก็มีนิดหน่อยนะครับ ผมไขตัวใหม่ลงไปนะครับนี่นะมันจะมีโอลิงอยู่ตรงนี้นะครับมีโอลิงสีดำอยู่ ก็คือกันรั่ว แล้วก็ไขเข้าไปนะครับ ใช้มือไขให้ตึงมือเฉยๆนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับ อันนี้เป็น mitsubishi ถังเหลี่ยมนะครับ เนี่ยนะฝามันอยู่นี่ นะถังเหลี่ยม โอเค ต่อไปก็เปิดน้ำนะครับโอเคอันนี้ผมเปิดไฟแล้วนะครับจ่ายไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดน้ำ แบบนี้นะครับอันนี้คือปั๊มปกติ ผมเปิดน้ำแบบหรี่ๆนะให้ปั๊มทำงานแบบ ตัดต่อแบบนี้เดี๋ยวเราไปปิดน้ำนะครับ พอไปปิดน้ำนะครับปั๊มต้องหยุดตลอดแบบนี้เลย นะครับจะไม่มีแบบแรงดันตกนะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็คือไปเปิดแบบแรงปั๊มจะต้องทำงานตลอดเวลา นะครับก็คือทำงานยาวเลยเดี๋ยวผมไปเปิดน้ำแบบแรง นี่นะครับถ้าเปิดแบบแรงจะต้องเป็นแบบนี้ทำงานตลอดเวลา ถึงจะถูกต้องนะครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนถังไนโตรเจนของปั๊มน้ำ mitsubishi รุ่นถังเหลี่ยม AL 100 กันนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าระยะยาวเป็นยังไง ทักในคอมเมนต์มาเรื่อยๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตอบให้ว่าผ่านไป1ปีแล้วเป็นยังไง2ปี3ปี4ปีแล้วเป็นยังไงนะครับตอบจริงหมดทุกอย่าง ทักเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ